สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สุขคนครับมื้อนี้ช่องฮักนก ชาแนล ครับพอดำมากับน้องวุ้นครับมื้อนี้ได้เมนูเป็นต้มปลาดุกนาพี่น้องเบิ่งโตพอดีเลยครับเบิ่งอื้อปลาดุกนายามนี้สงสัยเป็นปลาดุกน้ำคอนอยู่ครับต้มใส่น้ำปลาแดกนัวๆเลยแหละครับมื้อนี้ เดี๋ยวพอดำสิเพิ่มมักพริกก่อนท่านละเพิ่มมักพริกเอาผักหอมลงก่อนนี่ครับ
อืมต้นหอม
เนียน หอมห้วยนาจักหน่อย ปนใส่บักพริกบาด อืมหอมเนาะ สมพนว่าผักหอมอยู่ครับ มาเด้อพี่น้องเด้อผู้อยู่ทางไกลทางไกลครับไปเฮ็ดงานทางอื่นคืออยากกินน้ำมาต้มปลาดุกเฮา ระวังรับตาไว้บาดนี้ มันลม โอ้ย
หยาดกระเด็นเข้าตาพี่น้อง
เอาแบบจวดๆเลย
ป๊าดหมักพริกพี่น้องเอ
หืม้
ย
ปน <laughs> ปนปลาดุกเนาะ
นี่ทีเด็ดเลย
อืมทีเด็ดเลยครับ เมืองพอดำขออนุญาตคนกันจักหน่อยอืมพริกคืออยู่ตรงผีเบิดตรงนี้ เอาเห็ดแจวทั้งหน้าครับ เป็นแจวเลยนี่ มีทั้ง มีทั้งแจวปลาดุก มีทั้งอัน ยังก่อนว่า มีทั้งแจวบอง แจวบองพร้อมครับมันนี่ แจวบองปลาแดก
ว้า ว
แซ่บๆกินกับลวกผักครับมื้อนี้ได้ลวกผักมาพร้อม มาเด้อครับพี่น้องแฟนคลับสู้มองสู้บอลครับเบิ่ง ให้น้ำมันไหลลงนะพุ่น นี่ ไปบัวลายยายห้างครับ ใส่กับข้าวเหนียวหนึ่งไหมไหมอู้สวดตีบเลยน้องวุ้นโอ้ หืมข้าวใหม่
สวดทิพย์เล่ย
แซ บๆเบิ่งเนาะขาวโอซัวครับ หอม
เขาใหม่แล้วพะนำ
แม่นไข่เบิดจะเปิดเอาครับ มา ลองทั้งมันแดงๆนี่ก่อน หืม แซ่บ แซ่บเข้ากันเลย
จวดจาดปัดบึ้ม
แม่น หืม ตุยเจียว อืม งามนี่ครับ ผักกาดดอก อืม อืม ใส่เบิดโตเลย
อื้อหือ นู่นอย่างกลางคาคอ
<laughs> หุ่นพยานกลางคาคอ คาอลีนะ หืมสาน้ำมันก่อนนวล ซาน้ำจึงกินปลา โอ้เบิ่ง เนื้อแบบ พุคุยยุยเลยครับเบิ่ง เข่ากับมันลม ยามันแห้ง ทั้งกินทั้งปีดครับ อืม หมดเลย อืม ฟังเสียงลมโตนทงพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวเอาวาวมาแลนอยู่
ระเบ้อเด้แลนวาว
เจียวบองกระแซบครับ อืม
อืม เนื้อกะหวานหวาน
พอกินแต่ผักกาดดอกพี่น้องมันหวานนะ ยามหนาวเหมือนว่า
หนูสิว่าตัวหนึ่งอะเด้อ
อืม
หนูสิว่าตัวหนึ่งแล้ว
พอดำเบิดสองสามตัวแล้ว อืม เพิ่นนี่คือเอือบักพริกคักแท้เพิ่นนี่ แต่ก็แซ่บคือเก่าครับ มันจวดมันจังคัก อืม เหนือนโปกคำเขาเลยหนวดนี่สูตรแซ่บสูตรนัว
อืม
นี่ครับหูดเลยบัดนี้เฮา อืม จักสมมะขามจักสมมะนาวครับ <laughs> ใส่กัน เบิ่ง จำทั้งเจียวปลาดุกเบิ่งก่อนนะเห็ดคำเขาแน่นๆครับมันจะเหนื่อย อืม อืมเจ้าปลาดุกกระดานนู่น
ตามมานำ
อืมเอาเบิ่ง อืม ตัวใหญ่ จำเจียว เจียวเพิ่นก็จนได้สดเอา
อืม
อืมนี่เนาะเพิ่นเอิ้นว่า ข้าวไหม้ปลามันครับ
ปลาดุกธรรมชาติ
แม่นปลาดุกนาเด้นี่ อืม นี่เพิ่นเอิ้นว่าแจ่วข่างครับติดคำเขา เผ็ดๆผัดมาลมๆนะ
อืม ปวดแท้
อืม รู้จักเผ็ดเลยพี่น้องกันบัดเนี่ย ให้การ ปลาดุกยามนี้บ่ต้องห่วงเพิ่นว่าทางมัน อืมเบิ่ง หูดเบิ่งอีกโดครับ อืม คักแต่ลมแห้งมาเลย มาพริกคั่วใหม่ๆนี่หอมครับ แก้เผ็ด ตามด้วยผักกาดดอก จำแห้งในโต๊ะความนะ
หอนอยู่ในปากเลยอะ
เป็นไง
จวดแห้ง
จวดบะนี่
โอ้ย กระเพาะลูกปิดไฟแล้วมั้งคะนี่
น้ำตาจนสิแตกแล้ว ตอนเทบ่ได้เบิ่งครับ ยันแต่มันเข้าตา มากินน้ำตาไหลเลย
ก็เลย
แต่ก็แซ่บ บอกไว้ก่อน โอ้ย โอ้ย เอาแบบนี้ครับมันจังคัก สีเผ็ดๆจวดๆเห็นบ่
แม่นค่ะ
ตัวนี้เด้เอามาจำอีก จำใส่กันเลย โอ้ย
เกินไปเปล่า
อืม จวดบ่
ชัวร์ค่ะ
โอ้ย แซ่บครับ ต้มปลาดุกนา ใส่น้ำตา
ใส่น้ำตา
<laughs> ใส่น้ำปลาแดกครับหมักพริกเผ็ดๆนัวๆครับโอ้ย คันจีเทน้อยกระยานนลมพัดเปเต้ลงบางแห้งบาดนี่บู๊ยคักครับนี่ แดงสลือนี่เลยเฮ็ดเป็นแจ่วเลยครับนี่ ฝากพี่ฝากน้องกันด้วยครับเด้อ เข้ามาแล้วก็อย่าลืม บอกเนี่ย
กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องฮักนก ชาแนล เพจจริงนำเด้อค่ะน้องวุ่นก็มีเพจเป็นของน้องวุ่นเด้อค่ะน้องวุ่นสิกินกับเอื้อยวายสองคนเด้อค่ะบางมื้อก็กินกับน้องระเบ้อแหน่เด้อค่ะ ชื่อช่องว่าฮักนก ชาแนล ชาแนล เด้อค่ะ
ครับมื้อนี้ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาครับลำๆรวยๆถูกหวยรวยเบอร์ครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ